ขอให้จิตวิญญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดทั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลก รวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆเขตแดน นะเหล่ากรรมสงครามทั้งหลายจิตวิญญาณทั้งหลายที่พ่วงพันกับสงครามนะไม่ว่าจะในญี่ปุ่นก็ตามไม่ว่าจะในอิสราเอลปาเลสไตน์ก็ตามหรือเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ สงครามศาสนาทั้งหมดทั้งสิ้น น้อมใจถวายมหาสังฆทานและขอขมากรรมโดยพร้อมเพรียงกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
หมู่เหล่าแห่งเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ตลอดจนถึง
ตลอดจนถึง
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย
จะด้วยดีหรือไม่ก็ตาม
จะด้วยดีหรือไม่ก็ตาม
ทั้งในภาคทิพย์และภาคหยาบ
ทั้งในภาคทิพย์และภาคหยาบ
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งมหาสังฆทาน
ซึ่งมหาสังฆทาน
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
จตุปัจจัยไทยทานทั้งหลาย
ภัตตาหารทั้งหลาย
ภัตตาหารทั้งหลาย
ปัจจัยทั้งหลาย
ปัจจัยทั้งหลาย
ที่เป็นกำลังในการโปรดสัตว์
ที่เป็นกำลังในการโปรดสัตว์
อธิวาสนาบารมีทั้งหลาย
อธิวาสนาบารมีทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่องคุณพุทธะ
แด่องค์คุณพุทธะ
มหาพุทธะ
มหาพุทธะ
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระมหาโพธิสัตว์
พระปัจเจกพุทธะ
พระปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจกพุทธะ
พระมหาปัจเจกพุทธะ
พระอรหันต์
พระอรหันต์
พระมหาอรหันต์
พระมหาอรหันต์
อริยเจ้า
อริยเจ้า
อริยสงฆ์
อริยสงฆ์
อริยบุคคลทั้งหลาย
อริยบุคคลทั้งหลาย
องค์มหาบารมีทั้งหลาย
มหาบารมีทั้งหลาย
ทุกๆภาคส่วน
ทุกภาคส่วน
หน่อเนื้อพุทธางกูล
หน่อเนื้อพุทธางกูล
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
จะกี่ยุคกี่สมัยก็ตาม
จะกี่ยุคกี่ส
กี่พุทธันดรก็ตาม ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ทั้งหมดทั้งสิ้น ทั้งในภาคหยาบ และภาคทิพย์ทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ขอโปรดทรงรองรับ ในมหาสังฆทาน แห่งข้าพเจ้าทั้งหลายณ การบัดนี้ด้วยเทอญ และด้วยผ้าไตรจีวรทั้งหลายเหล่านี้ ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย ทรงเป็นประธาน ในการสละออกบวช แห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้า และบริวารทั้งหลาย จิตญาณทั้งหลาย ตลอดจนถึง เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ในทุกภพทุกชาติ ทุกกันทุกกับ ทุกพุทธันดร นับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย บริวารที่พ่วงพันกันมาทั้งหลาย และบุพการีผู้มีคุณทั้งหลาย ในทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ทุกชีวิตจิตวิญญาณ พึงมีส่วน ในการถวายมหาสังฆทาน ของหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ในครั้งนี้ และในทุกๆครั้ง ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต หรือจะมีต่อไปในอนาคตก็ตาม ขอให้มีส่วนในทั่วกัน ไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโส ขอน้อมน้อมองค์มหาบารมี
ขอนอบน้อมองค์มหาบารมี
ทุกพระองค์ทรงเป็นประธาน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิต
ขอมอบกายถวายชีวิต
แด่พระสัจธรรม
แด่พระสัจธรรม
แด่คุณพระรัตนตรัย
แด่คุณพระรัตนตรัย
และการโปรดสัตว์
และการโปรดสัตว์
ตามองค์มหาบารมี
ตามองค์มหาบารมี
กรรมใดๆ ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้เคยเพิกเฉยเมินเฉย
ได้เคยเพิกเฉยเมินเฉย
ปฏิเสธปฏิฆะ
ปฏิเสธปฏิฆะ
ลบหลู่ดูหมิ่น
ลบหลู่ดูหมิ่น
กดขี่ข่มเหง
กดขี่ข่มเหง
ล้อเล่นล้อเลียน
ล้อเล่นล้อเลียน
ประมาทปรามาส
ประมาทปรามาส
เคยจาบจ้วงล่วงเกิน
เคยจาบจ้วงล่วงเกิน
เคยย่ำยีบีทา
เคยย่ำยีบีทา
เคยสัมผัสสัมพันธ์
เคยสัมผัสสัมพันธ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์
ต่อคุณธรรม
ต่อคุณธรรม
ต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย
ต่อพระสัจธรรมทั้งหลาย
ต่อสิ่งมีคุณทั้งหลาย
ต่อสิ่งมีคุณทั้งหลาย
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อวัดวาศาสนา
ต่อรูปปั้นรูปเคารพ
ต่อรูปปั้นรูปเคารพ
ขององค์มหาบารมี
ขององค์มหาบารมี
ต่อพระสงฆ์นักบวช
ต่อพระสงฆ์นักบวช
ต่อองค์มหาบารมี
ต่อองค์มหาบารมี
ในทุกๆภาคส่วน
ในทุกๆภาคส่วน
หรือต่อองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลาย
ต่อองค์คุณองค์ธรรมทั้งหลาย
การทำลายวัดวาศาสนา
การทำลายวัด
ทำลายสัจธรรมคำสอน หรือรูปปั้นรูปเคารพ ขององค์มหาบารมีทั้งหลาย กรรมที่เคยขับไล่ไสส่ง องค์มหาบารมี พระสงฆ์นักบวช ผู้โปรดสัตว์ อริยสงฆ์อริยเจ้า ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย นักบวชนักพรต ผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลาย ให้ออกจากที่อยู่ที่อาศัย ออกจากวัดวาศาสนา กรรมที่เคยสัมผัสสัมพันธ์ โดยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ ต่อภาคส่วน ขององค์มหาบารมี ไม่ว่าจะในรูปแบบ ของพระมหากษัตริย์ พระจักรพรรดิ พระราชวงศ์ องค์ครุมหาครุทั้งหลาย ไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม การก่อสงคราม แย่งชิงแว่นแคว้นดินแดน การก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคี แบ่งแยกการปกครอง การต่อต้าน การแทรกซึม บ่อนทำลาย การปล่อยข่าวลือข่าวลวง เพื่อโจมตี การใช้เล่ห์เหลี่ยม ในการลิดรอนบารมี ของพระมหากษัตริย์ การลอบปลงพระชน การวางยาพิษ หรือการขัดขวาง การรวบรวมแผ่นดิน แว่นแคว้นดินแดน รวบรวมหรือสร้างบ้านแปลงเมือง การปลุกปั่นยุยง ให้ต่อต้าน ให้แยกตัวออกจากองค์มหาบารมี ที่ลงมาโปรด ในรูปแบบพระมหากษัตริย์ หรือพระจักรพรรดิ ไม่ว่าจะยุคหนึ่งสมัยใดก็ตาม จะกระทำด้วยกายวาจาใจก็ตาม ทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ในทุกลักษณะกรรม ทุกประเภทกรรม ทุกกรณีกรรม ในความขัดแย้ง ในความปฏิเสธปฏิฆะ การต่อสู้ รบราฆ่าฟัน เข็นฆ่าประหัตประหาร ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี และลูกหลานบริวาร แห่งองค์มหาบารมี ทั้งหมดทั้งสิ้น กรรมที่เคยกระทำ ในการรบราฆ่าฟัน การทำสงคราม การต่อสู้แย่งชิง กรรมที่เคยล่าอาณานิคม ล่าเมืองขึ้น กระทำทรมาน ต่อประชาชนท้องถิ่น ชนเผ่าต่างๆ ฝ่ายตรงข้าม การเบียดเบียนทรัพยากร ของแผ่นดินอื่น การแบ่งฝักแบ่งฝ่าย การขับไล่สายส่ง ความบาดหมางขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้ง การปิดล้อม การไล่ต้อน การเข็นฆ่าประหัตประหาร การลอบฆ่าลอบทำร้าย หรือยกพวกเข้ารุมทำร้าย ทำร้ายทำลาย ย่ำยีบีทาต่อผู้อื่น ด้วยศาสตราวุธ หรืออาวุธทำลายล้างทั้งหลาย กรรมที่เคยใช้เชื้อโรค โรคระบาด หรือยาพิษ ในการเข็นฆ่าผู้คน ปศุสัตว์ หรือพืชอาหาร ในการทำสงคราม การทำลายข้าศึกศัตรู หรือประชาชนคนหมู่มากทั้งหลาย เคยกักขังจองจำ ล่ามโซ่ตีตวน การผูกมัดพันธนาการ การตอกตรึง กระทำทรมาน โดยการใช้ศาสตราวุธ ในการทิ่มแทงเชือดเฉือน แล่เนื้อเถือหนัง ตัดอวัยวะ โบยตีทุบตี การเผาด้วยไฟ การใช้ยาพิษสารพิษ สัตว์มีพิษ น้ำกรดน้ำด่าง น้ำเดือด ควันไฟควันพิษ การถ่วงน้ำ หรือทำให้จมน้ำ การบีบคั้นกดดัน ในการทำลายข้าศึก การปล้นฆ่า การปล่อยให้อดอยาก ขาดแคลนอาหาร หิวโหยจนตาย การกักขังเอาไว้เป็นทาสใช้งาน ด้วยความทุกข์ทรมาน การกระทำชำเรา ประชาชนฝ่ายตรงข้าม การต้อนข้าศึก การลงโทษ การเค้นความลับ ต่อเหล่าศัตรูคู่อาฆาต นักโทษเชลยศึก ข้าทาสบริวาร ชนเผ่าต่างๆ หรือชาวอาณานิคมทั้งหลาย หรือบุคคลหนึ่งบุคคลใดก็ตาม หมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตาม หรือที่กระทำต่อสัตว์เดรัจฉาน ทั้งหมดทั้งสิ้น หรือการเบียดเบียนทางกาย วาจาใจใดๆ การเหยียบย่ำทำร้ายทำลาย การใช้อำนาจจิตฤทธิเดช พลังอภิญญา คุณไสยมนต์ดำ คาถาอาคม ในการกลั่นแกล้งรังแก การทำทรมาน อันก่อให้เกิดบาดแผล ความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน การกัดกินต่อร่างกาย จนเกิดความเจ็บป่วย ทุกโทษในกายในใจทั้งหลาย หรือเข่นฆ่าจนถึงชีวิต ที่ได้เคยกระทำต่อผู้อื่นทั้งหลาย ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี
ที่เคยกระทำต่อองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์ พระสงฆ์นักบวช ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ผู้ทรงศีลทรงธรรม ผู้มีอธิวาสนาทั้งหลาย ไม่ว่าจะในรูปกายแห่งมนุษย์
ไม่ว่าจะในรูปกายแห่งมนุษย์
หรือที่ใช้กรรม
หรือที่ใช้กรรม
ในรูปแบบของเดรัจฉานก็ตาม
ในรูปแบบของเดรัจฉานก็ตาม
ทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตาม
ทั้งที่เจตนาหรือไม่ก็ตาม
ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ
ที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกกันทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ไม่ว่าจะกระทำเอง
ไม่ว่าจะทำเอง
ถูกสั่งให้กระทำ
ถูกสั่งให้กระทำ
หรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตามที
หรือเป็นผู้ถูกกระทำก็ตามที
กรรมที่เคยฉวยโอกาส
กรรมที่เคยฉวยโอกาส
ฉ้อฉลคดโกง
ฉ้อฉลคดโกง
สร้างสถานการณ์
สร้างสถานการณ์
สร้างความโกลาหลวุ่นวาย
สร้างความโกลาหลวุ่นวาย
ชักศึกเข้าบ้าน
ชักศึกเข้าบ้าน
ทรยศหักหลัง
ทรยศหักหลัง
ต่อคนหมู่มาก
ต่อคนหมู่มาก
โกหกหลอกลวง
โกหกหลอกลวง
ทุจริตเบียดบัง
ทุจริตเบียดบัง
ต่อสาธารณชน
ต่อสาธารณชน
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ต่อประเทศชาติบ้านเมือง
ท่ามกลางวิกฤต
ท่ามกลางวิกฤต
ในการหาอยู่หากิน
ในการหาอยู่หากิน
เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ
เบียดเบียนเอารัดเอาเปรียบ
หรือกลบเกลื่อนความผิดตน
หรือกลบเกลื่อนความผิดตน
ที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลาย
ที่มีต่อหมู่ชนคนทั้งหลาย
การค้ากำไรจนเกินสมควร
การค้ากำไรจนเกินสมควร
สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย
สร้างความมั่งคั่งร่ำรวย
ของตนและพวกพ้อง
ของตนและพวกพ้อง
ซ้ำเติมสถานการณ์
ซ้ำเติมสถานการณ์
เป็นเหตุให้เกิดความขาดแคลน
เป็นเหตุให้เกิดความขาดแคลน
บนความทุกข์ยาก
บนความทุกข์ยาก
บนความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน
บนความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน
บนความหวาดกลัวหวาดผวา
บนความหวาดกลัวหวาดผวา
บนความคับแค้นใจ
บนความคับแค้นใจ
ของผู้อื่นทั้งหลาย
ของผู้อื่นทั้งหลาย
กรรมที่เคยกีดกันขัดขวางผู้อื่น
กรรมที่เคยกีดกันขัดขวางผู้อื่น
การฉกฉวยผลประโยชน์โดยมิชอบ
การฉกฉวยผลประโยชน์โดยมิชอบ
เบียดบังเอารัดเอาเปรียบ
เบียดบังเอารัดเอาเปรียบ
สวมรอยเอาหน้า
สวมรอยเอาหน้า
จากการให้การเสียสละ
จากการให้การเสียสละ
การเกื้อกูล
การเกื้อกูล
การช่วยเหลือต่อส่วนรวม
การช่วยเหลือต่อส่วนรวม
ของผู้อื่นทั้งหลาย
ของผู้อื่นทั้งหลาย
กรรมที่เคยกดขี่ข่มเหง
กรรมที่เคยกดขี่ข่มเหง
เอารัดเอาเปรียบ
เอารัดเอาเปรียบ
การเบียดเบียน
การเบียดเบียน
การรีดนาทาเร้น
การรีดนาทาเร้น
สร้างความเดือดร้อน
สร้างความเดือดร้อน
ต่อข้าทาสบริวาร
ต่อข้าทาสบริวาร
ต่อสาธารณชน
ต่อสาธารณชน
คนหมู่มากทั้งหลาย
คนหมู่มากทั้งหลาย
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
การเสี้ยมความคิด
การเสี้ยมความคิด
การล้างสมอง
การล้างสมอง
การปลุกปั่นยุยง
การปลุกปั่นยุยง
การให้ร้าย
การให้ร้าย
การสร้างความแตกแยกแตกสามัคคี
การสร้างความแตกแยก
กรรมที่ก่อการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย ก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง กระทบกระทั่ง เข่นฆ่าประหัตประหาร ห้ำหั่นทำลายกัน จะด้วยอุดมการณ์ก็ดี การเมืองการปกครองก็ดี ผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องก็ดี
ผลประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องก็ดี
ความแค้นส่วนตนก็ดี
ความแค้นส่วนตนก็ดี
จะด้วยความเชื่อความเห็นต่างก็ดี
จะด้วยความเชื่อความเห็นต่างก็ดี
การใช้กฎหมายบ้านเมือง
การใช้กฎหมายบ้านเมือง
การใช้ตำแหน่ง
การใช้ตำแหน่ง
อำนาจหน้าที่
อำนาจหน้าที่
ในทางมิชอบ
ในทางมิชอบ
ในการเบียดเบียน
ในการเบียดเบียน
การปราบปราม
การปราบปราม
กดขี่ข่มเหง
กดขี่ข่มเหง
สร้างความได้เปรียบ
สร้างความได้เปรียบ
เพื่อเอื้อประโยชน์
เพื่อเอื้อประโยชน์
ให้แก่ตนเอง
ให้แก่ตนเอง
และพวกพ้องโดยมิชอบ
และพวกพ้องโดยมิชอบ
กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง
กรรมที่เคยเกี่ยวข้อง
กับการก่อสงครามกลางเมือง
กับการก่อสงครามกลางเมือง
การจลาจลทั้งหลาย
การจลาจลทั้งหลาย
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
ในทุกแว่นแคว้นดินแดน
กรรมที่เคยทำแท้ง
กรรมที่เคยทำแท้ง
ตัดชีวิตผู้อื่น
ตัดชีวิตผู้อื่น
ทั้งทางตรงและทางอ้อม
ทางตรงและทางอ้อม
ทุกลักษณะกรรม
ทุกลักษณะกรรม
ทุกกรณีกรรม
ทุกกรณีกรรม
ทั้งที่เจตนา
ทั้งที่เจตนา
หรือไม่ก็ตาม
หรือไม่ก็ตาม
กรรมที่เคยกระทำ
กรรมที่เคยกระทำ
กับองคุณพ่อแม่บุปการี
กับองค์คุณพ่อแม่บุพการี
การทำร้ายทำลาย
การทำร้ายทำลาย
จะด้วยกายวาจาใจก็ตาม
ด้วยกายวาจาใจก็ตาม
อกุศลกรรมทั้งหลาย
อกุศลกรรมทั้งหลาย
การพร่ำบ่นกลด่า
การพร่ำบ่นกลด่า
ความเนรคุณ
ความเนรคุณ
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
การเข่นฆ่าประหัตประหาร
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ไม่ว่าจะเคยกระทำมา
ไม่ว่าจะเคยกระทำมา
ในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
ในภพหนึ่งชาติใดก็ตาม
กรรมที่เคยเบียดเบียน
กรรมที่เคยเบียดเบียน
ต่อผืนแผ่นดิน
ต่อผืนแผ่นดิน
ต่อธรรมชาติ
ต่อธรรมชาติ
ต่อสิงสาราสัตว์
ต่อสิงสาราสัตว์
มดตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลาย
มดตัวแดงแมงตัวน้อยทั้งหลาย
ต่อดวงจิตอื่นๆในทุกชั้นภูมิ
ต่อดวงจิตอื่น ในทุกชั้นภูมิ
กรรมที่เคยใช้ทรัพยากร
กรรมที่เคยใช้ทรัพยากร
จากธรรมชาติ
จากธรรมชาติ
อย่างเกินสมควร
อย่างเกินสมควร
เป็นไปเพื่อการเบียดเบียน
เป็นไปเพื่อการเบียดเบียน
เพื่อสนองความทะยานอยาก
เพื่อสนองความทะยานอยาก
ความโลภ
ความโลภ
หมกมุ่นสารวน
หมกมุ่นสารวน
กับความเป็นความอยู่
กับความเป็นความอยู่
ของตนและพวกพ้อง
ของตนและพวกพ้อง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้สำนึกผิดแล้ว
ได้สำนึกผิดแล้ว
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอให้องค์มหาบารมีทั้งหลาย
ทรงได้โปรดยกโทษ
ได้โปรดยกโทษ
อโหสิกรรม
อโหสิกรรม
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
ขอให้กรรมทั้งหลาย
พึงเป็นอโหสิกรรม
พึงเป็นอโหสิกรรม
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
และข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอยกโทษ
ขอยกโทษ
ให้อโหสิกรรม
ให้อโหสิกรรม
แก่ลูกหนี้กรรม
แก่ลูกหนี้กรรม
หรือคู่กรณีกรรม
หรือคู่กรณีกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยกระทำกรรม
ที่เคยกระทำกรรม
กับข้าพเจ้าเอาไว้
กับข้าพเจ้าเอาไว้
อย่างหมดจิตหมดใจ
อย่างหมดจิตหมดใจ
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
เพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรม
ต่อกันและกันอีกต่อไป
ต่อกันและกัน
ขอประกาศสละประกาศถอน ความหลงยึดติด ความหลงตั้งเอา ในประเทศชาติบ้านเมือง ในแผ่นดิน ในแว่นแคว้นดินแดน ในลาภสักการะ ในคตินิยม ในอุดมการณ์ ในความเชื่อความศรัทธา ในภาระหน้าที่ ในยศถาบรรดาศักดิ์ ทิฏฐิมานะแห่งตน ความยิ่งใหญ่ของตน คำปฏิญาณตน คำสัตย์สาบาน คำสาปแช่งทั้งหลาย ขอถอดถอน ความมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ความยึดติด ในเกียรติยศศักดิ์ศรี ความหลงยึดติด ในแนวทางในวิถีวิธีการต่างๆแห่งตน
วิธีการต่างๆแห่งตน
ความหลงยึดติด หรือความปฏิเสธปฏิฆะ
ความปฏิเสธปฏิฆะ
ในพระศาสนา ในพระสัจธรรม ในภาคส่วนแห่งองค์มหาบารมี
ในภาคส่วนแห่งองค์มหาบารมี
ผู้โปรดสัตว์ ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ขอถอดถอน ความอหังการ ความลำพองทั้งหลาย ความเครียดแค้นชิงชัง
ความ
ความอาฆาตพยาบาท
อาฆาตพยาบาท
การจองเวรจองกรรม
การจองเวรจองกรรม
ทั้งหมดทั้งสิ้น ที่เคยมีกับทุกๆฝ่าย
ที่เคยมีกับทุกๆฝ่าย
ที่ทำให้ต้องมาติดค้าง
ที่ทำให้ต้องมาติดค้าง
ในพื้นที่สงคราม
พื้นที่สงคราม
พื้นที่สู้รบ
พื้นที่สู้รบ
พื้นที่โรคระบาด
พื้นที่โรคระบาด
พื้นที่ขัดแย้ง
พื้นที่ขัดแย้ง
หรือต้องมารับผลของกรรม
ต้องมารับผลของกรรม
ผลของความหลงยึดติด
ผลของความหลงยึดติด
ไม่จบไม่สิ้น
ไม่จบไม่สิ้น
ขอส่งคืน
ขอส่งคืน
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่าง
สู่สุญญตา
สู่สุญญตา
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ทั้งหมดทั้งสิ้น
ขอประกาศชดใช้
ประกาศชดใช้
หนี้เวรหนี้กรรม
หนี้เวรหนี้กรรม
ทั้งหมดทั้งมวล
ทั้งหมดทั้งมวล
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
ที่มีต่อคู่กรณีกรรม
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ในทุกภพทุกชาติ
ในทุกภพทุกชาติ
ทุกกันทุกกับ
ทุกการทุกกับ
ทุกพุทธันดร
ทุกพุทธันดร
ด้วยที่วาสนาบารมี
ที่วาสนาบารมี
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อพระสัจธรรม
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ที่มีต่อองค์มหาบารมีทั้งหลาย
ขอชดเชยชดใช้
ชดเชยชดใช้
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการบวชการสละ
ด้วยการเกื้อกูล
ด้วยการเกื้อกูล
ต่อพระศาสนา
ต่อพระศาสนา
และด้วยมหาสังฆทาน
และด้วยมหาสังฆทาน
ในทุกๆครั้ง
ในทุกๆครั้ง
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
ที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสิ้น
นับตั้งแต่อดีต
นับตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
และที่จะมีต่อไป
และที่จะมีต่อไป
ในอนาคตการเบื้องหน้า
ในอนาคตการเบื้องหน้า
อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ
ขอให้มีส่วน
ขอให้มีส่วน
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ในความคลี่คลายสว่างไสว
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความสมุจเฉทเด็ดขาด
ความทะลุทะลวง
ความทะลุทะลวง
และอานุภาพในการโปรดสัตว์
และอานุภาพในการโปรดสัตว์
โดยทั่วกัน
โดยทั่วกัน
ไปตลอดกาลนานเทอญ
ไปตลอดกาลนาน
อโหสิ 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 โส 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 โอเค โอเค